มาพบกับพี่จี๊ดในช่อง YouTube พี่จี๊ดขายดีนะคะ วันนี้พี่จี๊ดพามาชม Nissan Kicks e-power คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ก็คือรุ่น AUTECH นะคะ ราคาค่าตัวของน้องคันนี้นะอยู่ที่ 980,000 บาทนะคะ สีดำแบบนี้ไม่มีค่าสีเพิ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จี๊ดพาชมรอบคันนะคะว่า Nissan Kicks AUTECH จะต่างกับรุ่น VL หรือรุ่น V ยังไงนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ แต่เราจะมีสัญลักษณ์เนี่ยคำว่า AUTECH สีน้ำเงิน นะคะ อันนี้ส่วนสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ติดมาจากโรงงานเลยค่ะ อันนี้มันเป็นของนิสสันโดยตรงนะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ อันนี้ให้มาแล้วนะเป็นแบบออโต้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้ท่อไฟก็จะเป็นเฉพาะพิเศษของรุ่น AUTECH เท่านั้นนะคะ จะไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนะแล้วก็ไฟ ตัดหมอกก็จะเป็น แบบ LED นะคะ ลูกค้า แม็กกับยางนะคะ จะไม่เหมือนกับรุ่น VL รุ่น V นะคะ ก็คือแม็กจะเป็นสีดำนะคะ แบบนี้ 17 นิ้วเหมือนกันไซส์เดียวกันค่ะ แต่ว่ายางก็จะเป็น 215 นะคะ 17 นิ้วเหมือนกัน ถ้าเป็น AUTECH นะคะ กระจกมองข้างต้องเป็นสีนี้เลย สีบรอนซ์เงินค่ะ ไม่ว่าจะรถสีอะไรนะ กระจกมองข้างก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเขาสีบรอนซ์เงินนะคะ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED นะคะ ลูกค้า สเกิร์ตด้านข้างนะคะ ที่ต่อจากชายรถอย่างนี้ด้วยเป็นสีบรอนซ์เงินนะ มาดูด้านหลัง ไฟด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย LED นะคะ แต่ว่าในรุ่น AUTECH จะเหมือนรุ่น VL ค่ะ ก็คือจะมีทับทิมนะคะ มาชนตรงโลโก้ตรงกลางแบบนี้ มีคำว่า AUTECH ด้านหลังด้วยเนาะใต้คำว่าคลิกเนาะแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ มาจากโรงงานเหมือนกัน แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 4 จุดนะ พี่จี๊ดเพิ่มเติมคันนี้ให้เป็นสปอยเลอร์หลังกับลูกค้านะคะ เป็นสีดำเงานะคะ เข้ากับหลังคาเลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แบบนี้ด้วย คัน VL ขึ้นไปนะของ Nissan Kicks นะคะ ก็จะมีม่านปิดสัมภาระ แล้วก็คันนี้ก็เป็น AUTECH เนาะเพราะว่าเป็นรุ่นท็อปนะคะ แล้วก็พี่จี๊ดใส่ถาดท้ายให้กับลูกค้าเนาะแบบนี้เลย ห้องเก็บสัมภาระกว้างมากๆเลย สำหรับภายในของเจ้า AUTECH จะไม่เหมือนในรุ่นของ VL นะคะ ก็คือจะเป็นโทนน้ำเงินตัดกับดำนะคะ แล้วก็เล่นด้วยด้ายน้ำเงินนะอย่างเงี้ยคอนโซลหน้า นะคะ เป็นโทนดำบุนุ่มสีดำแต่ว่าเล่นด้วยด้ายสีน้ำเงิน จอเป็นจอทัชสกรีน 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ ลูกค้า แอร์เป็น Air Auto เนาะมีที่ชาร์จมือถือแบบไร้สายให้ด้วยนะคะ ในรุ่น AUTECH จริงๆ VL ก็มีแล้วนะคะ ลูกค้าในรุ่น VL ก็มี แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนังเนาะแล้วก็เล่นด้วยด้ายสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีตัว control บนพวงมาลัยต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น cruise control แบบ Adaptive นะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองหลังจะเป็นแบบอัจฉริยะนะ แบบนี้นะคะ เบาะนั่งนะคะ ก็จะเป็นน้ำเงินตัดดำนะคะ แล้วก็เล่นด้วยด้ายน้ำเงิน ถ้าเป็นรุ่น VL รุ่น V ก็จะเป็นเบาะดำล้วนนะคะ แล้วก็แผงประตูนะคะ แผงประตูเนี่ยก็จะเป็นบุนุ่มสีน้ำเงินนะคะ ตัดสีดำแล้วก็มีด้ายสีน้ำเงิน มีคิ้วข้างในตกแต่งด้วย แล้วก็เป็นไฟ ambient light นะคะ เดี๋ยวพี่จี๊ดมาสรุปโปรโมชั่นเนาะ โปรโมชั่นในรุ่นนี้นะคะ ก็คือดาวน์เริ่มต้นที่ 19,999 บาทนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ย 0% เราจัดให้เลยค่ะ ตั้งแต่ 48-60 เดือนนะคะ ก็แจ้งเซลล์มาได้เลยเนาะ แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถทักเบอร์ในคลิปนี้ได้นะคะ ติดต่อหาพี่จี๊ดได้ก็ฝากนะคะ ลูกค้าที่ดูในช่อง YouTube พี่จี๊ดขายดี ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ